โห นี่พี่แก๊ปยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ย
เออจริงด้วยดิ นี่พี่เขาก็รอเป็นชั่วโมงแล้วนะแก ยังไม่มีคนมารับอาหารพี่เขาอีกเหรอเนี่ย
ในวันที่งานหายาก เงินก็จำเป็นต้องใช้ อาชีพนี้ของผมก็คงเป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับคนตกงาน
เฮ้ยแก ขออีกรอบดีเมื่อกี้ดีมากเลย เผื่อสปอนเซอร์เข้าไง
อุ้ยเออดีแก
มามามาขอถ่ายหน่อย
อืมเฮ้ยแก
สวย
ฉันว่าเอา story ดีกว่า
sorry เหรอได้ได้ได้มามามาอ่ะรีวิวนะ
เออเออ เอานะ
รีวิว
โอเค ทุกคนคะอากาศร้อนๆแบบ
อาหารมาส่งแล้วครับ
แป๊บแป๊บนึงแก เสียงแทรกอะ
อาหารมาส่งแล้วครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
เห็นแกแล้วก็หิวนะแก
สั่งเลยไหม
เดี๋ยวก่อนรีวิวก่อนสิคะ
รีวิวก่อนเนาะ
อืม
มามาต่อต่อต่อ
มา ทุกคนคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราต้องกินนี่เลยค่ะ รับรองว่าซ่า
สวัสดีครับอ่าอาหารมาส่งแล้วครับ ตอนนี้ผมรออยู่หน้าบ้านนะครับ
ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านค่ะ
ได้ครับผม เอ่อน้องครับ น้องครับอ่าน้องรู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้ไหมครับ
อ๋อเออไม่ไม่ได้รู้จักค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับผม
แกกลับกันเถอะฉันหิวแล้วอืม
โห นี่พี่แก๊ปยังไม่กลับอีกเหรอเนี่ย
เออจริงด้วยดิ นี่พี่เขาก็รอเป็นชั่วโมงแล้วนะแก ยังไม่มีคนมารับอาหารพี่เขาอีกเหรอเนี่ย
นั่นดิ
อืมงั้นเราไปดูพี่เขาหน่อยดีไหม
อืม ไป
ไป
เฮ้ย น้ำแข็งละลายหมดแล้วอะข้าวก็เย็นละทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย อืม
พี่คะ
ครับผม
เห็นพี่มารออยู่หน้าบ้านนี้ตั้งเกือบชั่วโมงแล้ว มีอะไรให้เราสองคนช่วยไหมคะ
อ๋อ พอดีว่าผมเอาอาหารมาส่งให้เจ้าของบ้านหลังเนี้ยครับ แต่ว่าตั้งนานแล้วเขาก็ยังไม่มาเลยครับ
อืม นานขนาดนี้หนูว่าเขาคงไม่มาแล้วมั้งคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราสองคนช่วยพี่ซื้ออาหารนี้ไว้เองนะคะ
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ ผมโทรคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะมาครับ
อืม
เอองั้นพี่ลองโทรหาเขาอีกทีไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับอ่ะ เดี๋ยวเราสองคนรับไปแทนค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ได้ครับ เดี๋ยวผมลองโทรดูนะ สักครู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่รับอะครับ
อืม งั้นมาค่ะ เดี๋ยวหนูสองคนซื้อไว้เองนะคะ เท่าไหร่คะ
เอ่อ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ น้ำอาหารเริ่มเย็นแล้วด้วย เดี๋ยวผมกินเองก็ได้ครับ
อืม ให้เราสองคนซื้อไว้เถอะนะคะ คือว่าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยเนาะ
เออเออค่ะ เราหิวมากเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะพี่
อืม ก็ได้ครับ ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบครับ
ได้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
ถือดีๆนะครับ
สี่ร้อยบาทค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเรามีน้ำตั้งสามแก้วนะ
อืม
เออ พี่คะ
ครับผม
นี่ค่ะ ให้พี่แก้วหนึ่งนะคะ เอาไว้กินค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไปแก
โอ้
ผมอยากจะบอกกับคนที่ทำแบบนี้ว่า อย่าทำแบบนี้กับใครอีก เพราะคนอื่น อาจจะไม่โชคดีเหมือนอย่างผม